อับราฮัมกลายเป็นคนสิ้นไร้ไม้ตอกจริงๆ อย่าว่าแต่ไปโปแลนด์ ตอนนี้แม้แต่อาหารเช้าเขาก็ซื้อไม่ได้ แต่ในมาดริดอับราฮัมก็ไม่ได้โดดเดี่ยวเสียทีเดียว เขามีลูกสาวคนเล็กอยู่ที่นี่ แต่พวกเขาทั้งคู่ทะเลาะกันมานานแล้ว เพราะในงานรวมญาติครั้งหนึ่ง อับราฮัมอยากแบ่งทรัพย์สินและบ้านให้ลูกสาวทุกคน แต่ก่อนจะแบ่ง เขาอยากฟังลูกสาวพูดดีๆ เพื่อแสดงความรักที่มีต่อเขา แต่ไม่คิดว่าลูกสาวคนเล็กที่รักเขาจริงๆ ไม่เพียงแต่ไม่ยกยอเขา ยังออกมาเสียดสีว่าพี่สาวทั้งหลายหน้าไว้หลังหลอกเสียด้วย เธอพูดอะไรไม่รู้ความรักต้องแสดงออก
Hermana, que el amor se muestra en actos, no en palabras.
ด้วยการกระทำ มากกว่าแค่พูด อับราฮัมโกรธจึงไล่ลูกสาวคนเล็กออกจากบ้าน แม้ว่าท้ายที่สุดเขาก็ถูกลูกสาวคนอื่นๆ แอบขายบ้านเขาไปโดยพลการ และเตรียมส่งเขาไปบ้านพักคนชรา แต่อับราฮัมยังคิดว่าเป็นความผิดของลูกสาวคนเล็ก เจ้าของโรงแรมก็ด่าเขาว่าสมควรแล้ว อับราฮัมไม่มีทางเลือก จึงโทรหาชายหนุ่มคนนั้น ให้พาไปบ้านลูกสาว เมื่อมาถึงหน้าประตู เขาใช้เวลานานกว่าจะกดกริ่งได้ ลูกสาวได้ยินเสียงพ่อก็บอกให้รอสัก